คำประสมในข้อใดสร้างจากคำกริยากับคำนาม ครั้งที่แล้วครูแป๋มบอกแล้วนะคะอ่ะเราทบทวนกันนิดนึงก็ได้นะคะคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการนะคะคำที่บอกว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ ส่วนคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างข้อกอไก่นะคะ ต้มยำนะคะต้มยำก็คือการต้มแล้วก็ยำเป็นกริยากริยา เพราะฉะนั้นตัดข้อนี้ได้เลยถูกไหมอ่ะแล้วก็ตกฟาก ตกก็เป็นคำกริยานะคะ ส่วนฟากเนี่ยก็เป็นคำนามนะคะ ทิ้งทวน ทิ้งทวนจริงๆ ไม่ได้แปลว่าแบบทิ้งทวนไอ้ทวนที่เป็นเหมือนคล้ายๆหอกนะ ทิ้งเป็นคำกริยาทวนเป็นคำนามเพราะเป็นสิ่งของ แต่ว่ามันมีความหมายอุปมาได้ ก็คือหมายถึงการที่แบบทิ้งทวนเหมือนผมติวให้พวกเราเนี่ยนะคะ เหมือนแบบทิ้งทวนก็คือจะแบบให้แล้วนะคะ เผื่อว่าครูแบบไม่อยู่เนี่ย ก็เราสามารถมาดูคลิปได้นะคะ ถึงครูแบบจะเกษียณแล้วก็สามารถมาดูคลิปได้ อันนี้ก็คือทิ้งทวนนะ ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ่ะแต่ทีนี้เขาดูว่ามันสร้างจากอะไรใช่ไหมคะ ในข้อขอไข่ได้นะ ตกกริยาฟากนาม ทิ้งกริยาทวนเป็นนาม เพราะเป็นสิ่งของอ่ะมาดูข้ออื่นเผื่อนะคะ วิ่งกับเล่นอ่ะอันเนี้ยกริยาทั้งคู่ วิ่งแข่งกริยาทั้งคู่ตัดทิ้ง กันชน พิมพ์ดีด ชัดมากตรงพิมพ์ดีด พิมพ์ แล้วก็การดีด ก็เป็นกริยากับกริยา เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เป็นกริยากับคำนามก็คือข้อขอไข่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครตอบถูกบ้างค่ะ